ครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ สี่ดอก โอ้ นี่ เห็ดโคนครับผมนี่ โอ้ย นี่ หนึ่งดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ โอ้ย โอ้ย เตรียมตะกร้าเดี๋ยวพอกลับบ้านแล้วว่ะพราน
กลับบ้านแล้วครับ
โอ้ย พรานหมึกได้แบกครับวันนี้ โอ้โห พรานผลมาเจอของดีแล้วครับ เป็นหมู่อีกแล้ว
เห็ดผึ้งขมครับ
ผึ้งขมครับ
พอได้อยู่ไหม
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ แต่ว่าอันนี้จะเตลิดอย่าข้ามคืนก็พอครับ เละแท้
นี่ต้องรีบกินเลย
สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้พรานแอดพามาหาเห็ดครับผม โคกเดิมแล้วครับ ที่ผมเคยมากับพรานหมึกกับพรานผลครับ วันนี้มากับทีมงานชุดใหญ่ครับ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันเข้าหมายแล้วครับ นี่มาเปิดตัวตรงแบบโขดหินครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยครับนี่ โอ้โห เห็ดโคน เอ้ย เห็ดน้ำหมากครับผม โอ้ เห็ดน้ำหมาก นี่ เห็ดน้ำหมากครับผม นี่ครับ เห็ดน้ำหมาก โอ้ เห็ดน้ำหมากหลายดอกเลย เป็นหมู่เลยครับ นี่ นี่พี่น้อง เก็บไปเลย นี่ครับ มีแต่เห็ดน้ำหมากครับ แผนสำรองครับบัดนี้น้อง เก็บหน่อโจดครับนี่ แผนสำรองครับ โอ้ นี่ยาว นี่ยาวนี่ โอ้ นี่ อย่างยาวเลยครับ แผนสำรองครับผม เผื่อเห็ดไม่ได้เนาะ เราก็จะเก็บเอาหน่อโจดเป็นแกงดานี่ โอ้ มีแต่หน่องามๆเลยครับ โอ้ ถ้าเอาอะไรกำลังอ้วๆเลย โอ้ คักๆพี่น้อง หน่อพริก หน่อโจด นี่พี่น้อง นี่ มีแต่อ้วๆเลย โอ้ งามครับ เอาไปฝากแม่เฒ่าครับ แม่เฒ่าชอบ นะพี่น้อง นี่ครับผม ทีมงานอีกหนึ่งคนของเราครับ พรานผลครับผม ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ
มาดูความหมานพรานผลครับ
โอ้ย โอ้
ใหญ่จริงหรือเปล่า มันเป็นหน่อไม้นะ เสียบแขนไหม
ใหญ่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  นู่นแล้วอันหนึ่งข้างในนู่นพี่
ใช่ นู่นเลย
มีสองนู่น
เต็มไปนู่นเลยนู่น
โอ้ย สองสามนู่นตรงนั้น
นี่แล้ว
โอ้ สามนี่ นี่ คู่หนึ่งนี่ นี่ นี่ นี่
ต้นนี้มันใหญ่ไป
อ๋อ ถูก
ใหญ่กว่านี้
เขาให้มาหาเห็ดดอกเดี
2 นิ้ว มาแต่ก็เอาก่อนเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดทำท่าดี เห็ดทำท่าจะไม่คือ
ไหนละเห็ด <laughs> ยังไม่ได้เห็ดเลยครับ
เห็ดอะไรครับ นี่แหละ เห็ดโจดครับผม เอากันเด้อ
ไป เดี๋ยวผมก็หยิบเลาะๆหาไปนำๆกันไปนี่แหละครับ เอ๊ะ นี่ตัวประกันของเราครับนี่
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้เห็ดก็จะได้หน่อโจดนี่แหละครับบ้านพี่น้อง เก็บก่อนเลย เห็ดเผ็ดครับผม เห็ดป่าเผ็ดครับ นี่มันโลเกือบโรยแล้วครับนี่ บานเบ้อเร่อเลย โอ้โห นี่ นี่ครับ นู่น นู่นก็มีครับ นู่น นู่นก็มีพี่น้อง โอ้ บาดเปลือเวลาเลยครับ โอ้ ตัวนี้โรยครับนี่ อันนี้พอเอาได้อยู่ครับนี่ แต่พี่น้องเอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเอาจุดหนึ่ง พรานผลมาเจอของดีแล้วครับ เป็นหมูอีกแล้ว
เห็ดผึ้งขมครับ
ผึ้งขมครับ
พอได้อยู่ไหม
ได้อยู่ครับ แต่ว่าอันนี้จะเตลิดอย่าข้ามคืนก็พอครับ เละแท้
นี่ต้องรีบกินเลย
พี่น้อง หลายอยู่ครับ ให้พรานผลเก็บครับผม
ทั้งหมดเลยอื้อละอาย
นู่น ฝั่งนู้นก็มี
เดี๋ยวไปจับปลาหมึก
นี่ละโงกเหลือง
เออ นี่ นี่ก็ผึ้งขม
ครับ เดินมาเจอพรานหมึกครับผม นี่ครับ ทีมงานของเราอีกหนึ่งท่านครับผม พรานหมึก
ครับผม สวัสดีครับ พักหายเหนื่อยก่อนครับพี่น้อง พอได้เบรกครับวันนี้
พรานหมึกน้ำผึ้งป่า โอ้ย เต็มตะกร้า เดี๋ยวพอกลับบ้านแล้วว่ะพราน
กลับบ้านแล้วครับ
โอ้ย พรานหมึกได้แบกครับวันนี้ โอ้โห นี่แฟนพรานหมึกครับ พรานมีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ ได้คักเนาะ
พักก่อน พักก่อน
ที่มานำกันครับนี่ โอ้ ได้อยู่ โอ้ พอได้แกงเนาะครับ
จ้า
เดี๋ยวก็ได้แกงแล้วครับเก็บไปเรื่อยๆ
ได้เห็ด รู้ละ รู้ละว่ากินได้
โอ้ย กินไม่ได้ นี่ครับนี่
อร่อยเลยแหละนี่
โอ้ย
แต่เอาทิ้งบอกผม
เสียดาย
กินไม่ได้ ถ้าเอาทิ้งบอกผม
อุตส่าห์ว่าวันนี้จะมาล่อเอาแท้ๆ เลย เดี๋ยวเราก็หาไปเรื่อยๆ ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ห่วงเก็บแต่หน่อโจดอยู่พี่น้อง เลยไม่ได้เก็บเห็ดสักที <laughs> วิวธรรมชาตินี่งามนี่แท้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับนี่ ตอนนี้ เฮ้ย ทุกคน ผมเดินผ่านไปตะกี้นี่นะ โอ้โห ดูตาผมตัวครับ ผมก็ถ่ายแต่วิวให้พี่น้องได้ดูอยู่ตะกี้นี่ โอ้โห ดูตัว เว้ย อันเนี้ยเลยนู่น นู่น ขึ้นไปนู่น นู่น ทำไมผมมองไม่เห็นล่ะ นี่
ก็มองดีๆ
มาดูผลงานครับผมออกมาถึงรถกันแล้ว นี่ครับโอ้ยดูพานมือจนจะเต็มตะกร้าครับดูพานผลครับผมป๊าดหน่อจวดอยู่ข้างล่างไหม <laughs> เดี๋ยวพานไก่ครับผมเสือซุ่มครับโอ้ เหนียวผมครับผมเอ๊ะเขาตอนแรกก็ได้สำเก่ากลับมาก็ได้สำเก่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะ
ไปอีกป่าหนึ่ง
ไปอีกป่าหนึ่งครับผมตอนนี้เราจะไปหา อีกป่าหนึ่งเห็นว่าเป็นเห็ดโคนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้จักฝูงไหมพอได้แกงไหมครับไปครับผมเดินทางกันครับ
Let's go.
มาถึงไม้แล้วครับทุกคน ไม้นี่เก่ามาลึกอยู่ครับ
มาครับกินข้าว
ดงนางดำครับนี่พักเอาเรียวแรงครับกินข้าวกินน้ำก่อน เราจะเดินทางอีกสักนิดนึงครับ หาเห็ดเลย ทุกคน พรานไก่มาเจอเห็ดละหมากครับโอ้ หลายดอกเลยครับ นะครับนู่นก็มีครับ โอ้ เข้ามาก็เริ่มเห็นเห็ดแล้วครับ แล้วเดินเลาะเรื่อยๆครับผม ป่ากว้างใหญ่ไพศาลครับ เห็ดก็มากคือคนก็หลายครับ มาไม่ไกลครับมาเจออีกสองดอก ครับ ตรงนี้มีสามดอกเลยครับเกิดเป็นหมูเลย เห็ดแป้งครับ ถือว่าเพาะจริงๆครับเพียงกิโลได้นั่นแหละ โอ้พี่น้อง โอ้สี่ดอก โอ้ นี่ เห็ดโคนครับผมนี่ โอ้ยนี่ หนึ่งดอกหนึ่งพี่น้องอ๋อตัวโอ้ย นี่ เดินอย่างไกลพี่น้องกว่าจะได้เห็ดนี่ โอ้ย เอา เห็ดโคนหมูแรกในป่าดงนางดำครับ นี่พี่น้อง โอ้ ว้าย ตรงนี้มันเป็นปลวกเก่าครับ รอยดินหุน รอยปลวกมันอยู่บริเวณนี้แหละ เห็ดปวกหนังครับผมนี่ เห็ดปวกหนัง ครับ เป็นตะกร้าครับผม ว้า โอ้ นี่ดอกอย่างใหญ่เลยครับ ขาสั้นตัวนี้อ้วนดีครับ ตุ๊ปุ๊ดี แต่พี่น้องเร่งมือครับ นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดโคน โอ้ย กำลังระดุเลย นี่ เห็นไหม เห็ดโคนขาวครับ ดอกเดียวขอหลอเลย ปวกจริงๆครับนี่ มันเป็นปลวกเก่าครับ เห็นไหมพี่น้อง ขุดลงไปปุ๊บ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  เป็นปลวกเก่าเลยนี่ เห็นไหมครับ โอ้ เห็ดตะไคร้ครับผม โอ้ย ป่า ดอกแรกของป่าดงนางดำครับ นี่ โอ้ นี่นี่นี่พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ กำลังขึ้นเลย โอ้ย นี่นี่นี่ครับ โอ้ย สองดอกเลย กำลังขึ้นจากดินเลยครับ โอ้โห ทึบ นี่พี่น้องเอ้ย ดอกจังใหญ่ครับผม นี่ โอ้ย ครับ หอมๆ ได้ป่นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทำป่นเห็ดไข่กินกันครับวันนี้ ถือว่าหมานแล้วครับวันนี้ ได้เห็ดไข่ครับผม ลงตะกร้าเลย ได้ป่นแล้วพี่น้อง ปึ๊บ นี่พี่น้องดูดอกนี่ครับ นี่ <laughs> ใหญ่จริงครับดอกนี้ โอ้โห เห็ดผึ้งขมครับ อวบอวบครับ เห็ดป่าออกจากป่ามาครับ แล้วก็มาหาในป่ายูคาแหละครับนี่ มาก็มาเจอเป็นฝูงเลยครับ โอ้ เป็นหมู่เลยพี่น้อง นี่มาเจอเป็นหมู่เลยครับ เห็ดยูคาขาวครับ นี่ครับ หรือเห็ดระโงกหินนั่นแหละครับ วันสุดท้ายก็ต้องมาเก็บเอาเห็ดระโงกหินนี่แหละครับ กลับบ้าน เห็ดป่าจึงไม่คือครับ พี่น้อง เป็นลักษณะนี้ครับ มันเห็ดระโงกไหมครับ เหมือนอยู่ดิ โอ้ ผมเคยเก็บไปแล้วครับ แบบนี้ อร่อยจริงๆ พี่น้อง แต่บ้านไหนมีก็ลองเก็บไปทำกินดูครับ เจอพรานผลครับ ผมออกมาจากป่าครับ ผมเข้าป่าคนเดียวด้วยนี่
ผมหาแต่เห็ดยูคาเลยครับไม่ได้เข้าไปป่าเลย
โอ้โห
ตรงๆดี แต่สงสัยว่าไอ้ดำๆนี่กินได้ไหมพี่น้อง
กินได้ครับ กินได้นี่
มันต่างกันเด้ มันคนละสายพันธุ์กับไอ้หมู่นี่ดิ
ครับ
นี่นะ มันต่างกัน แต่กินได้ใช่ไหม
กินได้ครับ กินได้
โอเค ชัวร์เนาะ จะได้เก็บ ไม่ค่อยกล้าเก็บ
ผมละเข้าป่าอยู่คนเดียวตั้งนานครับ
นี่บอก
ได้เห็ดไข่มาสาม
โอ้ เห็ดไข่
เห็ดโคนมาอีกสักสี่ห้าเนี่ย
เอาไว้ก่อนรีบเอา ถ้าอยากได้เห็ดนี่นะเนี่ย ไอ้ดำๆนี่ผมเอาเลยดิ
เก็บ เอาครับ นี่แบบนี้กินได้ครับนี่
เอาเลย ขยันเอาแบบปุบปับปุบปับแป๊บเดียวพอดี
ไปจะกินไหมดู
มันจีบวบก่อนนี่
กว่าจะถึงบ้าน
หลายคักพี่น้อง แต่ว่ามันเชิงแบบ มันหวานน่ะ เห็ดยูคา
เป็นบางส่วนหรือเปล่า
ครับแต่ท่านเอ้ย ป๊าด ต้องพรานไก่เต็มมะยะเลย ครับ หลายจริงๆเลยพี่น้องนี่ นี่ มันก็ แหม พรานไก่จีเต็มตะกร้าแล้ว
โอ้ย
พรานแต่ว่าพราน
เก็บไปจะกินไหมดู
มันจีบวบก่อนนี่
กว่าจะถึงบ้าน
เห็ดยูคาขาวกำลังงอกครับช่วงนี้ ช่วงบ่ายครับ งอก ดอกสวยๆครับนี่ ออกมาแล้วครับ นี่จะได้กลับบ้านแล้วครับ ฝนจะตกแล้ว นี่ก็ของพรานไก่ครับ พรานผล แล้วของผมครับ แล้วก็พรานหมึกครับผม ครับครับ เนี่ยคนมาหาหลายเหมือนกันครับ นี่
พรานผลมีหน่อโจดอยู่ข้างล่างครับ มันเลยดูเหมือนหลายพี่โน่ <laughs> หน่อโจดอยู่ข้างล่าง
นี่คงจะได้เวลากลับบ้านแล้วครับท่านนี่ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานพวกเราไว้ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับผม นี่ครับ
พรานหมึกคนตีผึ้งครับผม
ขอบคุณครับ แล้วก็พรานผลครับ
ชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับ
พรานไก่ครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ไก่คนหากินครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ก็ติดตาม
โอ้ย ได้แบกอีกซะเนาะนี่เนาะ พรานผลได้แบกไหมนี่
บอกครับ หน่อโจดครับ
<laughs>